พวกปลาก้อยมันก็ต้องใส่ส้มมะนาวไปแล้ว เนื้อมันสมห้วย
อันนี้เขาแช่เย็นมาพี่ เจอกันที่บ้านพี่สั้นครับมื้อนี้ พอดีได้แนวมาฝากอยู่มื้อนี้
ครับผม
ฝากพี่เล่าก่อน
ได้ครับ
โอเคครับ กับทีมงาน ครบทีมครับ พอดีลักหมูป่าอยู่บ้านมาฝากอ้ายเขาเจ้ากับบักสีดา ไปเข้าไปครัวก่อนเฮา
ครับผม
แต่ว่ามีเหล้าขาวด้วยมื้อนี้
ขอเหล้าขาว
ของแท้ครับ ขอเหล้าขาวด้วยมื้อนี้ กินได้อยู่พี่ ฮะ กินได้อยู่บ่เหล้าขาว
ได้
เอาหมูป่ามาฝากมื้อนี้
ครับ
กับบักสีดาครับผม ใส่เบิ่งกันนะ ผู้สาวไปใส่เบิดผู้สาวนี่
โอ้ ล็อกกล่องใหม่บ่ครับมื้อนี้
ครับ น้องของใหม่ ผู้ใดมานั่งเฮ็ดหัวแดงอยู่นี่ เจอพี่พีทคนสวยแล้วครับมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม เฮ็ดหยังกินนะครับมื้อนี้
กินอ่อมไก่ค่ะ
อ่อมไก่บ่
ค่ะ อ่อมไก่ใส่ผักหนาม
อ๋อ ผักหนามกับอ่อมใส่ได้บ่อยู่นี่
ได้ค่ะ ได้ แซ่บมากค่ะ แซ่บแซ่บ
โอ้ เดี๋ยวพี่คนสวยแล้วครับมื้อนี้ โอ้ย มีอันผักหนามครับ อันผักอีตู่
ค่ะ เดี๋ยวสิอ่อมไก่ใส่ผักหนามให้ลุงกินลองเบิ่ง
แต่ก่อนเคยกินแต่ใส่หวาย ใส่
ใส่ผักหนามแซ่บ มันสิออกเป็นนกเลยค่ะ
บ่ คืออ่อมนกเลยบ่
คืออ่อมนกเลย
ติโธ่ คือจั่งสวยแท้ นี่ครับ เมนูที่อยากกินอยู่นี่
ค่ะ
สุดยอดเลย
ข้างกันด้านหนึ่งค่ะ
จิโปมครับ
จิโปม
ไอ้บอยหันมาบ่พี่
ก็จะมา อันนี้คือน้องสั้นค่ะ
โอ้ มีอีปูพร้อม ปูเอ็น
สวัสดีครับ
ผมพาทีมงาน
บ่แม่นเมาเหรอบ่
บ่ครับ บ่
ในการแล้ว
ล็อกกล่องใหม่ครับ
ครับผม
ล็อกกล่องใหม่ โอ้ แจ่มแจ่ม
อ่อมไก่ใส่ผักหนาม เคยกินบ่
ยังเลยครับ
เนาะ
นี่แหละสิได้กินมื้อนี้นะ
เฮ็ดแดกนี่ครับ
เส้นร้อนครับผม ตะกร้อก็มี
มันสิสไตล์อันคืออันบวบบ่นี่ โอ้ อันคืออัน
น้ำบ่เลย
ผักหนาม บ่ มันคือ มันสิคือบัวบ่นะ สายบัวบ่
มันบ่ค่ะ มันสิออกแบบ ถ้ามึงว่ามันสิคืออ่อมนกบ่
นี่ครับที่
โอ้ บักส้มมอ
ขามป้อมครับ
โอ้ บักขามป้อม
ขามป้อมมาฝาก
โอ้ ส้มมอบ่มาฝากผิดเนาะ
ขามป้อม ขามป้อม
ขามป้อมครับ ซิมก่อนเลย
ของแก้มของป้าเนาะ
ครับ
ลงไปเลยค่ะ นี่
แต่ได้ใบวิสกี้มาฝากพี่สั้นมื้อนี้
วอดก้า วอดก้า
วอดก้าขาว
เอียงเอียงก่อนค่ะ
วอดก้าขาวครับ
นี่ครับของโปรด
เหล้าขาว
แม่น
เอาไปก็มากินเหล้าแดง
ได้กินมาแต่บ้านแล้ว
เบิ่งหน้าตาเลยครับเมื่อกี้
ได้กระแสทอดอีกแล้วครับ
แก้เจ็บคอเป็นไข้เป็นหวัดนะครับ
อืม นะครับ
เป็นสรรพคุณยาผมเนี่ย
หาอยู่ปลาอยู่มันนึงบ่ได้
ผมมีแต่เห็ดไข่
มะขามป้อม
โอ้ยบอกครับจิโปรม
โอ้นี่ครับของปลอม
จิกุ้ง
พี่โกง
จิกุ้ง
มัม
จิกุ้งยังกว่าครับทางเหนือเลยจิกุ้ง
พี่โกง
เออ
ตอนนี้นะครับที่เด็ด
แล้ว
ชอบมาก
ครับผม
เบียร์เบิดบ่พี่ขึ้นบ่
เดี๋ยวเป็นหรอครับ ได้ครับ
มันก็ยังบ่แม่นกรอบแต่แล้วก็แตน
อ๋อ กระเทียม
โอ้ครับ
ชอบมาก
กระเทียมกระเทียมจีนมีบ่เนาะ
โอ้ก็เป็นยังครับเดี๋ยวเรานำเสนอให้ครับ นั่งเลยครับนั่งเลย
ออมผักน้ำใส่ไก่ค่ะ
อีกสักคำครับอีกสักคำ
เยี่ยมใหญ่
หวานตั๊กแตน
แกง
วางไอ้หนาสนกับมูครับ
พี่โป่ง
ท่านได้กินว่าปีนี้
พี่พีชไปสมเด็จตั้งแต่พี่พีชซื้อมาแนวนั้น
เขาขายไงพี่ตัวละกี่บาท
เขาบอกว่า50ตัว100
ขายที่ตัว100ตัวละ2 บาท นี่ครับออมไก่
สงสัยบ่พอเดี๋ยวผักน้ำมาอีก
ออมไก่ใส่ผักหนาม
แซ่บอย่าบอกใครเลย
เขาบอกว่า 50ตัวแต่ว่าน่าคิดว่าน่าจะไม่พอ
เขาบอก50ตัวนะ เออไม่ได้นับด้วย
สุดยอดมาก พี่บอยโทรหาเราอีกหรือเปล่า
ก็หาแบบเรากำลังจะออกมา
บ่ ใช่อีกบ่ครับ
บ่พอ
ป้ามาจักบาทนี่มันใหญ่จังซี่
10 บาทเองไหม
ป้าคืองามแท้
ถูกคักไหมบ้านเท่านี่
แสดงว่าเขาจะปลูกขายด้วยนี่
เขาบอกว่าเขาปลูกไว้
อ่อนๆพร้อมครับสุดยอดมาก
ตรงหน้า
งานเขาปลูกน้ำไผ่หน้าน้ำน้ำค่ำ
เนี่ย นี่ค่ะ
นี่นะครับออมไก่ใส่ผักหนาม ผักหนามที่ลวกกินกับป่น ลวกกินได้ทุกอย่างนะผักหนาม
พี่สิมาออม
ธรรมดาเขาออมใส่สายบัวครับออมใส่ผักหนาม แซ่บมาก ขอจะคำหนึ่งครับนี่โอ้ปลาแดกเล่านี่ ครับ
เอาไปใส่กันเด้อ
ตั๊กแตนทอดกรอบๆชอบมาก
แล้วก็แต่พี่พีชมีกินตลอด
ดังละหั่นใส่สดๆเลยครับ
ขึ้นมา
เมนูแปลกใหม่อีกแล้วครับสุดยอดมาก
แล้วคน
ฝีมือพี่เพชรเองครับ
เดี๋ยวให้มันอ่อนจ้า เอาเลยค่ะ จ้าตามสบายเลยพี่ แอน
ครับตำถั่วฝีมือพี่สั้นปลาแดกพี่พีชแซ่บที่สุดในโลกครับมากินยามใด แซ่บกอกพี่พีช
โอ้โห ใส่หมกกอก
โอ้ยสุดยอด พีชก็มีออมไก่ใส่ผักหนามครับมื้อนี้ออมเสร็จเรียบร้อย
พี่สิเฮ็ดให้ไก่เป็นนกค่ะ
เฮ็ดสไตล์นกมาครับ
แม่นค่ะนี่แหละ
ใส่ผักหนามมันนี่คือบัวบ่นี่ชิมมึงนะ
ที่เมืองค่ะ
ดูดน้ำซึมซับดีหอม
แม่นค่ะแซ่บ
สุดยอดมากครับ
กินแล้วจะกินหอมพี่พีชเด้อ
แซ่บคักอีหลี ผมชัดตำครัวครับ
ทำแห้งมาเลยครับโคกน้อยครับ ทำหลายพ่อมื้อนี้จัดรอบเดียวครับ
โอ้หลายเติบได้นี่พี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม พอดีเขารักตำบักทั่วกันอยู่ครับ บอ ครับผม เป็นคนสวยนะผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กินข้าวค่ะกินข้าว
ครับ
โอเคครับ จัดไปครับจัดไปม้วนๆ โอ้ครับขอบคุณครับ ได้ครับเวลาแวะไปเดี๋ยวเจอกันด้วยครับเด้อ ครับผม
เอาพี่ที่บอกน้ำแข็งออกไปข้าวอย่าง
โอ้อยากไปซดแก้วผมเด้
เกินเถอะ อ่ะชนชนชน
ยกไปพี่ยกไปเออ
ชนค่ะชน ขอบคุณค่ะ
ซิมซิมซิม เป็นไหนครับ เดี๋ยวเราเบิ่งตอนกินนะครับ เดี๋ยวผมขอไทย ครับผมโอเคครับผม สวัสดีครับ เสร็จเรียบร้อยครับตำทั่ว เดี๋ยวเบิ่งตอนกินครับนี่แหละเมนูที่โปรด ครับได้เวลาชิมกับข้าวแซ่บๆของพี่
ยกกับเด้เพื่อน ยกเลย
ครับ
วิสั้นครับมื้อนี้ ขอบคุณมากๆครับที่ได้มารวมวงนำพี่บอยกับมาครับได้มาชิมกับข้าวนำกัน
พี่บอยเหงาเลยเอินมาก
ครับมีพี่ปาง แล้วก็มีไอ้บาวพันธุ์พื้นเมือง
แต่ก็ได้ดิ
ครับ13 เมษายนเด้ๆครับสุดยอดมาก แต่ยังกินแน่มื้อนี้แต่เขาต้องมีอัน เขาแซ่บก่อนครับ
เด็ด เด็ดจะดังฮอดญี่ปุ่นมันจะของสหรัฐเด้อ
แซ่บมากครับ
เขานั่งหัวขวนรอบเบิดฝรั่งกับนั่งหัวขวนรอบ
ว้า เอา
แต่เมนูบ้านๆเขาดีนี่ครับ
เขายังมาดิ
อยู่ห้องแรมหัวว่าสัน
นี่ครับตำบักทั่ว ตำบักทั่ว
จอภาพนะมันขึ้นเลยเด้
ว้าผมแม่นจอนอกเลยครับ
ทอดตั๊กแตน
ซ้ำจอโทรทัศน์ใหญ่เลยก็จะไปเบิ่งกัน
ญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นอย่าลืมนะญี่ปุ่น
ใช่อุ้ยลืมญี่ปุ่นครับนี่ครับมีอยู่พี่สั้นขัวแล้วครับนี่ครับ
เจ้ากูอยากอายเหมือนเจ้า จะไทยอันภาพเขาอัน
บ่ลืมครับบ่ลืม
อัพลงเนี่ย
เขาไม่ได้ แต่
เขาอยู่ไปจ่อยิ่งใหญ่อยู่ไป
เขา
เขาต่อ
ไทยไป
แมนเขาไม่ได้เปิด
เท่านั้นเลย
โอ้ยนี่แม่
เขาไม่ดู
แดกเป็นตัวก่อนครับอย่าเพิ่ง
จอเล็กๆเหมือนเรา
แม่
เอาตำบักทั่วจนนี้
สายใช้จอโทรทัศน์ด้วยเพื่อน
อยู่ในโรงพยาบาลอยู่ในห้างเขาจะเปิดแบบ
นี่อันผู้ออนเซิร์ตเมื่อกี้ผู้ใส่เขาอีกจอนใส่เปิดคนในหลายแล้วเบิ่งพร้อม
แบบพี่พิษสุดยอดมาก
อันผู้
พี่บอกจะไปซิมยังติดใจ
ดำแปด
ค่ะ
เขาจะเปิด ให้ทีมงานเพราะว่าร้านเขาจะเป็นร้านขายกับเราเห็นไหมขายอัน
แต่บ่แซ่บก็แซ่บแบบพี่เลย
ก็จะเปิดให้ทีมงานเขาจะเบิ่งเขานั่งกินเขานั่งกินเหล้าจริงเบิ่งอันอาหารอีสานมื้อนี้เขาจะจัดเมนูอหย่างทีนะ
แซ่บมากครับ
ใส่จ่อยใหญ่เลยเพิ่นเปิดลำโพงใส่พร้อมแล้วว่านต่อลำโพงใส่พร้อม
เอายังผู้ใดแปลงเขาเจ้าก็เขาเว้าเป็นภาษาเฮานี่ล่ะ
เอากับภาษาละอีสานเขาอีกละ
สามห้า
เขาแค่เบิ้งเขาอยากแค่เบิ้ง
เราตั้งแต่ครับ
เขาเป็นผู้เฮ็ดเขาเป็นผู้แต่งไป
โอ้เบิ่งอาหาร
เขาเจ้าเบิ้งคือยังเขาเจ้าลงคลิปมาแหละ เขาเจ้าก็ว่าภาษาฝรั่งไปแต่เขาก็เบิ้งไป
ยังว่า อย่างนี้ครับสุดยอดไอดอลด้วยล่ะ
เบิ้งเอา
โอ้ยเดี๋ยวมันกี่ปม
แข่งพี่ได้แล้ว
ครับ ผมกี่ปม
สุดยอดเลยไม่แต่คนถามหาผู้เดียวเนาะเบิด ทีมงาน
เล็บดำเล็กน้อยครับถือประตูหนีบ
ดี
แค่ท่านี่ครับ นิดเดียวเอง
คาเดเดะนะครับดังเลย
ครับดีว่าดี ลองว่าครับเมื่อนี้
หลายอย่างครับที่ผมไปไทยหาอยู่หากินเฮ็ดกับเขาวกินเองน้ำทงน้ำ
ดีบ่
ดูว่า
ทาง
จงอางดำด้วยครับถึงสิพ่อเลยมือนี้
ฝรั่งหัวขวนเด็ด
เขาดอกเขาดอก
เข้าเดี๋ยวผมได้ เดี๋ยวที่ผมจะบ่หยอกกันมันเป็นไม่ใช่แล้วครับ
แซ่บคัก
วัดที่ผมตัดผมกันนี่แหละทีมงานดูผมเลยตัดผมใกล้เด็กกันเขาไปเรียกเขาทีมงานวัดที่บ้านล่ะ
เดี๋ยวชิมหม่ำแล้วนึง
ได้คุยกันไป ไอ้ว่าหมูพวกเจ้าเฮ็ดให้คำตลอดรอบพวกเจ้า
ครับหม่ำปิ้ง
พริกกับบ่ค่ะ
เฮ็ดอีหยังเลย
ได้ของมันเปิด
แต่ความหมายมัน
โอ้เราเก่งเน็ตเรา
แซ่บมากครับมันเบิดครึ่งนึงแล้วกินเป็น
แรก นั่นนะ
แก้มหล่อ
พ่อ
มีแห้งตรงไหนเบิ่งเอาครับ
พริกบ่ค่ะ
ออกดัง มันยินครับนะ
พริกหน่อยออกดัง
อันนี้เขาเพื่อนนี่เขาพี่บอยไป
กับพี่พีชนี่แหละค่ะ
เขาพี่บอย
กับพี่พีชค่ะ ตอนนั้นทะเลาะกันไม่แห้งเลย
แซ่บมากครับ หม่ำ
พระเจ้าเขา
มากที่สุดเลยคือหม่ำครับ
เพื่อน
ซื้อเขาอยู่ตลาด
พี่ฟ้าพี่ ที่ป่ามาจะพาไปลองเพลงเพื่อน
มันเหลือมเจ็บ เดี๋ยวออมไก่ไปพีครับพี่
เพื่อนคนน่ารักค่ะ
โอ้มันน่าเจ็บนะ
อ่อมไก่แทน ผักหนาม
จะเป็นไปได
แม่เคยแต่ออมแทน
้
ผักส้มผักขมแล้วก็ผักซี่ครับอันนี้ใช้ผักหนามครั้งแรก
ใช้ผักหนามอยู่ที่นี่แม่นครับผู้กล้อง ก็ต่างกันอยู่ครับผมว่า
อันนี้เขาถ่ายที่กินข้าว ไม่ได้ออนเสร็จ
สุดยอดครับ เอาเครื่องนี้
อืม
ถ่ายยังเมื่อคืนครับผมสุดยอดเลย
โอเคครับ
เอาครับผมเพื่อนเด็ด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จับ
ผมเด็ดๆไปเลยครับผมอยากให้หน้าตาครับ
ตำบักถั่วพี่สั้นย้ำเดี๋ยวนี่บอกเลยว่าสุดยอด แซ่บดีแล้วตำย้ำเดี๋ยวแซ่บย้ำแบบนี้
ถึงจะบานมันครับ
สื่อทัวไว้
งาน
ตำบานก็แซ่บค่ะ
งาน
ถึงจะบานมาครับ
ทัวมันไงเต็มที่เลยล่ะ
แล้วตำแซ่บอีหลี แต่พี่บอยต้องตำส้มตำ
หมอผมเอาแก้วอัน กุ้งมันแช่น้ำปลาไหมครับแก้ว
แมนแก้วพี่บอย
แซ่บอีหลีครับ
ถ้ากุ้งแช่น้ำปลาต้องพี่บอยอีหลีพี่บอยเฮ็ดน้ำได้
แม่นผมว่าสุดยอดอีหลีใส่ขิงหอมอีหลีไหมครับ
ครับใส่กรอกอีสานครับอันนี้เด็บดังตรงไหนเพราะว่าบีใส่กรอกครับ แซ่บมาก
แต่เก่าผมอันเอาอาหารทะเลมาขายได้ตะกี้ไปอยู่ชลบุรีโดนเนาะหลายปี
ไปต้องของเบาบ้าน
เลยไปรับกุ้งแช่บ๊วยครับอันปลาหมึกเนาะเพื่อน
เอาเท่าไป ได้ยัง
ปลาหมึกย่างเลยเด้ปลาหมึกอันกล้วยเอาปลาหมึกอันสายเฮาแหม
ข้ามซื้อกับปูไม่เก๋ ปูดองไม่เก๋
หนวดแหมมาย่างกันบ่ได้ใส่น้ำจิ้มหยังเลยเพื่อน
แซ่บอ่ะ
บ่ต้องใส่เกลือใส่หยัง
ได้เนี่ย
มันเค็มเลยมันจะเป็นกลมกล่อมเลย
ผู้ใดขาย ซี่โครงหมูทอด
เขาขายโลลอยเนาะเขามาขายไปกิน
เจ้านี่แซ่บป่ะ แซ่บ
เขาไปยุ่งกับเอ็มจีเขามาขาย
ฟัง
แถวบางแสนบางไส้
ได้อยู่อ่ะนะ
มาโหลเพิ่นถาม
ได้ค่าน้ำมันขึ้น 2-3 พันแหละ
อันนี้เพิ่นผ้าเพิ่นมาบ้านเพิ่นจะไปซื้อกันต้มเนื้อกับผ้าเนี่ย
เรียงก่อนต้องการ
กินตำถั่วคั่วตักแตน
ตำถั่ว
มา
ตำถั่วโคตรตักแตนครับ
ป้าอ่อยไปวัดดีเพิ่นอยู่บ้าน
สุดยอด
คุณหมอวาน
สาลัดห้องสวยว่าซั่นว่า
กินอะไรมาจ๊ะ
อืม
อ๋อกินถั่วที่ถั่วแดน
ยายบ่ ยายกับตา
อืม
เพื่อนเว้าต่อไป เว้า
มันกินตำตัวเพื่อตักแตน
ใหญ่
เอ้า
เอาขอปูสักตัวนะงานได้ครับ
เอาตัวแม่ตัวแม่น่ะ
งาน
มาปูแม่นั่นแหละ
เดี๋ยวชิมสุดท้ายครับนี่หนึ่งปู
ใช่กินตัวแม่
จนขึ้นเป็นครบ
เป็นใจเหมือนยา
เดี๋ยวให้ไอ้บ่าวพัดพื้นเมืองเราจัดให้ครับ
กินเบิร์ดเต็มตัวสิหรือเปล่าครับ
อังสีเลย
บอกผมมาจะหาเครื่องไห้ไหมครับ
ว่าอะไร
ทักทายแล้วเนี่ย
แบบนี้
มันยังบ่มีเมียอยู่
โอ้ยากครับว่าอยาก
ผมกับบ่มีแย่งคือกันครับ
หาให้นะ
เมียบ่มีบ่ค่ะ
นี่ครับ
เมียมาน้ำแล้วไม่มี
แฟนไม่มี
โทรมาแล้วยังสะดุ้งขนาดโทรยังสะดุ้งนะ
แฟนไม่มาทำไมไม่มี
ที่จริง ก็เป็น
มันเล่นปั้นกับสายยัน
บอกได้ครับ
บ่ได้บ่
ว่าผม
เอ๊ะ
สุดยอด
เนี่ยบอกเรื่องผมเนี่ย
หนึ่งปู
ผมสิบอกสู่พี่ปางฟังคือว่า
ก็เรื่องเธอละค่ะ
บอกอ๋อ
เราเรื่องใครคะ เรื่องไม่ได้ของใครเนี่ย
แต่มันครัวมันแสบอยู่ตอนในมันนะครับ
อย่างมัน
ในแบบมันมุน
เพราะคลิปผมตอนจบก็ได้จะบอกก็ได้
อยากไปทำเพื่อน
เนี่ย
ลงท้ายจะใส่กรอบ
มึงไม่พี่ ตั้งแต่สายัน
จับแต่มันครัวแสบเลย
แต่มันทั่วมันบาดแซ่บดีเลย
สุดยอดมากครับมือ
เรียกอะไรวะพี่
ครับนี่
อะไรวะ
กินตำถั่วโคตรแตน
เอากันบ่
ครับมาครับสุดยอดมือ
นี่บักกอก
ทุกแบบ
น้ำไม่ไล่พี่บ่อย
งาม
แซ่บมากค่ะ
แล้วเขาบนกบเนาะมันต้นปู
บักทั่วปี อ๋อบักทั่ว
อย่าลืมว่าปูได้ไปหายาย
ครับ
ปั๊มปั๊มปั๊มเอาแม่ร้านผม
เขาบอกแล้วว่าเขา
ร้านเอาแม่แม่
เขาจะไปซื้อเบียร์บ้างสิ
ครับ
แล้วไปซื้อเบียร์มาให้พี่พิษเนี่ย
น่ารักมากเลยเนาะ
ร้านผมเนี่ย
จับมาก ขายยังมีปูอยู่จะว่า
สวัสดีค่ะ
สามารถจะเป็นพร้อมกันให้พี่บอยปนปูสู้กินอยู่
ร้านอยู่
อันนี้พี่ปาคน
เคยเห็นดูอยู่
อ้าวก็วัน
อยู่ใส่น่ะ
อยู่นี่แหละอยู่สามหมอนี่แหละ
สามหมอเลยครับ
เคยเห็นดูอยู่เมีย
รอบ
แซ่บมาก
รอบโลจากรูปรองสี่สิบ
อยู่ร้านไหน
ผม
ครับผมผมบ่ได้อยู่ร้านครับผมขับ
จำถั่วพวกดักแตน
ขับรถทั่วร์ครับ
เป็นไปขายน้ำหอมบ่มึงนะ
แม่นครับผม
น้ำหอมใส่ขายของ
แซ่บมากครับ
ธุรกิจไอ้หารายได้เสริม
อ๋อมาถามผู้ใดมาคือคุ้นๆ
เอาใหม่พี่พีลองเลยเด้อ